สมมุติว่าลอสแอนเจลิสอะส่งหนึ่งตู้สั้นมาให้หนูจากแหลมฉบังไปลอสแอนเจลิสเป็น nominate FOB นะ เป็น nominate นะจาก freight ที่ปลายทาง ให้ contract ว่า เลือกใช้สายเรือว่านไห่ เวลาทำ FOB ที่เป็นตู้เต็มมีสองวิธีช้าๆ ฟังครูชัดๆ จะมีสองวิธี FOB ที่ทางเมืองนอก nominate มาให้เรา ก่อนอื่นจะได้งานเนี่ยนะ เคสเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ที่ปลายทาง เราอยู่ต้นทางกรุงเทพปลายทางเป็น FOB FOB คือใครคะ คือทาง Freight Forwarder ที่ปลายทางปิดงาน consignee มาได้ใช่ไหมคะ เพราะเขาต้องเสนอค่า Ocean Freight เสนอค่าลงชาติตรงนี้ โดยตอนแรกทางคู่ผู้ส่งออกและผู้นำเข้าจะได้งานกันเนี่ย เขาต้องทำ quotation ส่งไปให้ก่อน โดย freight ที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยปลายทางเนี่ยจะต้องหาค่าระวาง ซึ่ง freight ที่ปลายทางหาค่าระวางได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งคุยกับน้องต้นทาง ขอค่าระวางหนึ่งตู้สั้นจากแหลมฉบังไปลอสแอนเจลิสหน่อย นี่ก็ทำไมคะ ไปติดต่อสามสายเรือสี่สายเรือ ราคาที่มัน balance กัน ส่งราคามาหาทาง Freight Forwarder ที่ลอสแอนเจลิส choice ที่หนึ่ง choice ที่สอง Freight Forwarder ที่ลอสแอนเจลิสติดต่อเรือเองปลายทาง Freight Forwarder ที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยจะติดต่อเช่นกันเรือหนึ่ง สอง สาม สี่ที่มี service จากกรุงเอแหลมฉบังมาที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยเหมือนกันเลย แล้วก็จะทำไมคะ compare ราคาอ่ะทาง Freight Forwarder ที่ต้นทางให้ราคาว่าเท่านี้กับตัวเองเช็คเอง direct เรือเองที่ปลายทางอันไหนราคาดีกว่ากัน สามารถทำได้สองแบบ